อือหืออีกหนึ่งจานบ้านๆที่ไม่ได้กินนานมากละ นี่เลยจ้า เนาะเออ <laughs> วันนี้นะคะกานจะชวนมาทำผัดมะเขือยาวใส่หมูกรอบแบบบ้านๆหรือใส่กากหมูจ้า นี่เลยอ่าผัดให้ฉ่ำๆเยิ้มๆน้ำซอสเนาะคลุกข้าวสวยร้อนๆเออกินกับข้าวต้มร้อนๆท้าอากาศช่วงนี้ไปเลยจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับกานช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะค่ะ วัตถุดิบที่กานใช้ค่ะ แน่นอนค่ะ ก็จะมีมะเขือยาวค่ะ ลักษณะการหั่นมะเขือยาวของกานนะ กานจะชอบหั่นแบบเนี้ย หั่นแบบฝานบวบ มันหั่นง่ายดี แล้วมันก็กินง่าย แล้วมันก็มีความนุ่ม มีความฉ่ำอ่า วิธีการจะให้มะเขือยาวมันไม่คล้ำไม่ดำเวลาผัด พอเวลาเราเอาน้ำใส่นะ สักประมาณลิตรครึ่ง หรือเอาให้ท่วมมะเขือยาว กานก็จะใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็หั่นมะเขือยาวลงไปแช่ แช่ไว้สักพักหนึ่ง กานก็จะขยำขยำขยำอะค่ะ ให้น้ำดำๆอะในมะเขือยาวมันออก เป็นการล้างยาง แช่ไว้สักประมาณสิบนาที กานก็เทน้ำเกลือออก แล้วก็ล้าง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  แล้วก็แช่น้ำสะอาดแบบนี้ไว้ค่ะ อ่า เตรียมไว้ค่ะ สามลูกนะของกาน อันนี้กากเจียวของกาน อื้อหือ กากเจียวของกานไม่ธรรมดาบอกเลยค่ะ เพราะว่าการใช้หมูสามชั้นจ้า <laughs> หมูสามชั้น กานจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ อ่า ติดหนังบ้างไม่ติดหนังบ้างนะ อ่า หมูสับเหลือหน่อยนึง กานก็จะใส่ลงไปด้วย ใครไม่มีไม่ต้องก็ได้นะ ใส่เป็นหมูกรอบอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ใบโหระพาหลังบ้านค่ะ หน้าแล้งนะ มันก็อึดอึดมันก็ทนทนค่ะ เตรียมไว้แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นพริกกับกระเทียมโขลกหยาบๆ ความแซ่บตามใจชอบค่ะ ของกานจะเป็นพริกจินดาแดงประมาณ ห้าหก เม็ดโขลกกับกระเทียมค่ะ ประมาณ ห้าหก กลีบเช่นกัน นี่ค่ะ เตรียมเอาไว้ เครื่องมีเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันแบบง่ายๆ รับรองค่ะ เป็นอีกหนึ่งจานที่หลายๆคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้กินนานละ นี่เลยค่ะ กานจะมาเป็นตัวเตือนให้นะคะ <laughs> ค่ะ มานี่เลยจ้า เดี๋ยวจะมาทำน้ำซอสผัดแบบง่ายๆ วันนี้กานจะผัดแบบน้ำซอสฉ่ำๆเนาะ ก่อนอื่นค่ะ กานก็จะใส่น้ำตาลนะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว กานจะใส่ลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนชา ใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายปกติทั่วไปได้เลยค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวสองช้อน ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน น้ำล้างครกค่ะ กานจะใส่สักประมาณห้าช้อน สาม สี่ ห้า ห้าช้อนจ้า คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลาย เนาะทำน้ำซอสไว้ก่อน ยังไงก็มั่นใจกว่าแน่นอน แล้วก็ชิมรสชาติดูนะ ปรับได้หมดเลยนะในส่วนของรสชาติเอาให้ได้ตามความชอบเรา เอาของกานเป็นแนวทางนะ น้ำซอสของกานพอดิบพอดีเลยจ้า ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ ค่ะ ตั้งกระทะพอร้อนค่ะ เราก็ใส่ หมูสามชั้นค่ะลงไป ใครจะไม่ใช้เป็นหมูสามชั้นแบบของกานก็ได้ ใช้เป็นมันแข็งอะติดเนื้อแดงนิดๆอะมันจะอร่อย นี่ค่ะ กานก็จะรวน กานก็จะเหยาะน้ำลงไปสักนิดนึง เพื่อให้พอเวลาเราเจียวกากเจียวออกมาแล้ว กากเจียวมันจะได้มีความกรอบ กานจะโรยเกลือค่ะลงไปเล็กน้อย เพื่อให้กากเจียวมันมีรสชาติ ในขั้นตอนการต้มเนี่ย กานจะใช้ไฟแรงสุดเลยนะ เพื่อให้น้ำมันระเหิดไปเร็วๆ อ่า ตอนนี้น้ำที่กานใส่ไปมันก็ระเหิดออกไปหมดละ กานก็จะเบาไฟค่ะ ใช้ไฟกลางๆในการเจียวน้ำมัน ในหมูสามชั้นเนาะ เจียวไปไฟอ่อนๆเนาะ สีของหมูก็เริ่มเปลี่ยนแล้วจ้า นี่ น้ำมันก็เริ่มออกมาแล้วเนาะ คนนะ ถ้าอยากจะให้สีของกากเจียวอ่ะ มันสวยคนค่ะ คนบ่อยๆ แล้วก็ลดการกระเด็นด้วย ของกานมันมีแบบว่าติดหนังมั่งไม่ติดหนังบ้างนะคะ นี่สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว ทีนี้ความกรอบขึ้นก็อยู่กับความพอใจเนาะ จะชอบระดับไหนแล้วแต่เลยค่ะ ใครจะเจียวให้แห้งๆเลย หรือใครจะเจียวแค่ว่าพอให้มันเปลี่ยนสีก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะ ปรับได้ความชอบของกานอะคือจะไม่แห้งเกิน แล้วก็จะไม่ให้มันฉ่ำเกิน นี่ก็จะสีเข้มๆหน่อยค่ะ พอใกล้จะได้ที่กานก็ปรับไฟค่ะ เร่งเป็นไฟแรงสุดเลย เพื่อที่จะอ่าไม่ให้กากหมูมันอมน้ำมันมากจนเกินไปเนาะ ไล่น้ำมันไล่น้ำมัน ได้ที่น้ำมันร้อนจัดๆจ้า ตักขึ้นค่ะ ค่ะ เราก็จะได้หมูกรอบแบบบ้านๆหรือกากเจียวกันแล้วจ้า ค่ะ เดี๋ยวไปผัดกันต่อค่ะ อ่าอยากจะให้มะเขือยาวผัดออกมาแล้วสีสวยๆ แล้วก็มีความนุ่มๆฉ่ำๆค่ะ แน่นอนแหละ กานจะเอามะเขือยาวค่ะ ลงมาทอดนะคะ นี่เลยมะเขือยาว การเอาขึ้นพักสะเด็ดน้ำไว้ พยายามพักให้สะเด็ดน้ำให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อลดการกระเด็นจ้า ค่ะ ติดแก๊สจ้า กระทะเปิดปะสักเล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ทำแบบบ้านๆไง แล้วก็เอามะเขือยาวนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ พอเวลาทอดทอดแบบนี้เนาะ ใช้คนค่ะ พลิกกลับไปกลับมาบ่อยๆแบบนี้ ไม่ได้ทอดนานนะเอาแค่แป๊บเดียวพอแล้วก็ปรับไฟค่ะขึ้นมาให้เป็นไฟแรงสุดเลย แป๊บเดียวเนาะประมาณนี้ค่ะใช้ไฟแรงสุดๆเลยนะ ค่ะตักขึ้นค่ะ ไฟแรงสุดได้ที่ตักขึ้น แค่ผิวด้านนอกอ่ารู้สึกว่ามันนุ่มๆอะค่ะพอละ ตักขึ้นเลย นี่เราก็จะได้มะเขือยาวสีสวยๆแบบนี้นะจ๊ะค่ะพักไว้ค่ะพยายามให้สะเด็ดน้ำมันให้ได้มากที่สุดเลยนะ เอาละเห็นการทอดมะเขือยาวแบบนี้แล้วหลายๆคนคงสงสัยในใจไม่ได้สงสัยเลยแหละคัดค้านอยู่ในหัวกับวิธีการทำของการแบบเนี้ยโอ้ยกินน้ำมันไปขนาดไหนนั่นเออ คำพูดนี้จะต้องมาแม้กระทั่งการเองถ้าการเห็นแบบนี้กันก็จะคิดแบบนั้นค่ะแต่ทีนี้เราสามารถทดแทนกันได้หลังจากที่เราทอดมะเขือยาวแบบนี้มันใช้น้ำมันเยอะแล้วพอถึงขั้นตอนการผัดการจะแทบไม่ใช้น้ำมันเลยนะคะนี่การจะตักน้ำมันออกให้หมดเลยการก็จะใช้กระทะใบเดิม เปิดไฟอ่อนสุดเลยค่ะเครื่องค่ะเครื่องค่ะ การก็จะใช้วิธีการคั่วนี่กับน้ำมัน ที่มันหลงเหลืออยู่ตาม กระทะแบบนี้ค่ะแทบจะไม่ใส่น้ำมันเลยนะ ประมาณนี้ก็คั่วไปค่ะคั่วให้มีกลิ่นหอมเนาะ เนี่ยค่ะได้กลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมลอยโชยขึ้นมาค่ะใส่หมูค่ะลงไปหมูสับ ถ้ารู้สึกว่า มันผัดยาก ให้เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เนี่ยเราก็ผัด กลิ่นหอมโชยขึ้นมาประมาณนี้แล้วค่ะใส่น้ำซอสที่ทำไว้นะคะลงไปจ้า การจะเคี่ยวให้น้ำซอสนะคะมันมีความเข้มข้นอย่างที่การบอกอ่ะการจะผัดให้มีน้ำซอสเนาะโอ้ผัดลำบากจัง แซ่บมากบอกเลย ปรับแต่งรสชาติได้ตามความชอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอามะเขือยาวค่ะที่เราทอดใส่ลงไปเลยจ้า ผัดค่ะใช้ไฟแรงได้เลยในขั้นตอนนี้ นี่ใส่มะเขือยาวลงไปตามติดๆด้วยหมูกรอบหรือกากเจียวค่ะใส่ลงไปจ้า มากน้อยตามความชอบเนาะปิดท้ายด้วยใบโหระพาค่ะ กระทะใหญ่อีกแล้วจ้า ผัดให้โหระพาสุกนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า บอกเลยนะคะ มะเขือยาวมีความนุ่มๆ มีความฉ่ำๆ ที่สำคัญนะไม่เลี่ยนน้ำมัน น้ำมันไม่เยอะจนเกินไป มีแต่ความนุ่ม มีแต่ความหอมอร่อย ผัดแบบว่า โอ้โห หอมกระจุยกระจายยันท้ายซอยเลยจ้า แล้วก็ผัดออกมาแล้วมะเขือยาวนะคะ มีสีสวยน่ากิน ไม่คล้ำไม่ดำ ไม่เละไม่เทะจนเกินไปจ้า ลองทำกันดูค่ะ ลองทำกันดูเนาะ ผัดมะเขือยาวใส่หมูกรอบแบบบ้านๆ หรือกากเจียวจ้า